สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาถึง chengdu กันแล้วนะคะ เป็นเวลาตีสองค่ะ เรามาด้วยสายการบินแอร์เอเชียนะคะ จะบอกว่าใครมา chengdu แนะนำเลยนั่งแอร์เอเชียลำใหญ่มากบินแค่สองชั่วโมงครึ่ง ทุกคนเร็วมากจะบอกให้ และสำหรับใครที่บินมาถึงตีสองแบบแคทนะคะ วันนี้แคทจะมา how to วิธีการเดินทางเข้าเมือง chengdu นะคะ นี่นะคะเราก็มาถึงแล้วก็ถ่ายรูปเช็คอินกันค่ะ หลังจากที่ผ่านตมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนสังเกตคำว่า Airport Bus นะคะ แล้วก็เดินไปตาม Airport Bus จุดจอดรถนะคะ ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ เดี๋ยวทุกคนจะสังเกตเห็นเองว่ามีรถบัสจอดเยอะๆนะคะ นี่นะคะเดินไปตามทางนี้เลยค่ะสำหรับใครที่พักย่านตึก ifs นะคะ ให้ไปที่ bus line หนึ่งเลยค่ะ สแกนผ่าน WeChat จ่ายค่าตั๋วนะคะ ไม่ใช้เงินสดนะคะ การซื้อตั๋วจ่ายผ่าน WeChat เท่านั้นนะคะ ทุกคนติดตั้งไปให้เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะเราก็ขึ้นรถบัสกันแล้วนะคะ จะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง รถจะไปจอดด้านหน้า ตึกหมีแพนด้าเลยค่ะ นั่งเพลินๆดูเมือง ก็มาถึงกันแล้วค่ะ รถจะจอดตรงหมีแพนด้าปีนตึกเลยค่ะ แล้วเราพักใกล้ๆกับตึกหมีแพนด้านะคะ เดี๋ยวแคทจะมารีวิวที่พักใกล้ตึกหมีแพนด้าเดินแค่ห้านาทีเท่านั้น ฝากติดตามกันด้วยนะคะ